สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการเจ็ดสีคอนเสิร์ต ออนทัวร์ เพราะถ้าตำนานตรงนี้ไม่มีลมหายใจจะเรื่องใหญ่พอสมควร
ครับ
นะคะเพลง
เจ้าจำได้บอกคนค่ะว่าเจ้านั้นทิ้งกันไป โอ้ โอ้
รู้แค่เพียงว่าเธอสำคัญ เป็นสิ่งเดียวที่ฉันไม่มีวันยอมให้ใครมาแย่งไป
อยากขอให้รักฉันบ้างสายตาให้เธอมองมาที่ฉันคนเดียวจะได้ไหม
เสียใจเสียน้ำตา
ที่เธอเช็ดเธอบอกใจ คอยไหมให้ฉันได้ฟัง
อยากขอให้รักฉันบ้างสายตาให้เธอมองมาที่ฉันคนเดียวจะได้ไหม อยากให้เธอหลงรักใคร
โชคดีที่ฉันมีเธอ ขอบคุณเหลือเกิน โชคดี
ที่จะบอกกับเธอ ว่ารักตั้งแต่วันที่เรารู้จัก ไม่เคยได้รักเธอ
ขอบคุณนักแสดงทุกคนนะฮะ ผมบอกว่านี่คือความสามารถจริงๆของนักแสดงช่อง เจ็ด เอช ดี พระเอกนางเอกทุกคนเขาตั้งใจซ้อมแล้วก็ตั้งใจทุกอย่างถูกซักซ้อมมาอย่างดี แล้วก็คุณภาพทุกอย่างสมศักดิ์ศรีกับคำว่า เจ็ดสีคอนเสิร์ตครับ ก็ถือว่าการกลับมาครั้งนี้เป็นการกลับมาที่ยิ่งใหญ่นะฮะ และไม่ใช่ครั้งนี้ครั้งนี้เท่านั้นนะฮะ วันที่ สาม ธันวาคมเราจะเดินทางไปที่เชียงราย นะฮะ ไปเจอกันที่เชียงรายเต็มเต็มอยากไปกันหรือเปล่านะแฟนคลับนะฮะ เตรียมตัวได้เลยนะครับ นี่เป็นแค่ออเดิร์ฟนี่เป็นแค่น้ำจิ้ม เดี๋ยวไปเจอของจริงกันอีก สี่ ภาคครับ ไม่ต้องน้อยใจครับ เราจะไปให้ครบ สี่ ภาคนะฮะ และผมเชื่อว่านี่คือซอฟต์พาวเวอร์ที่สร้างกำลังใจตอบแทนคนดูที่คนดูดูช่อง เจ็ด เอช ดี แล้วดาราทุกคนก็อยากจะขอบคุณ เราจะไปขอบคุณท่านถึงถิ่นของท่าน ด้วยความตั้งใจจริง และก็พยายามซ้อมทำโชว์ให้สนุกสนานแบบนี้นะฮะ ถ้าคุณชอบนะฮะ อย่าลืมติดตามนะฮะ สาม ธันวานี้ที่เชียงรายครับ บิ๊กซีเชียงรายครับ